น้อมกราบคติธรรมคำสอนองค์พระชินวรตรัสไว้ดีแล้ว สวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับไลสาระชาแนลในวันนี้น้อมนำเสนอธรรมะในหัวข้อศัตรูรอบด้านคนอิจฉารอบทิศว่าบทนี้คาถามหาอำนาจหลวงพ่อปาน มิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับเรื่องราวของพระคาถาต่างๆอันที่จริงก็คงยากที่จะพรรณนาคุณค่าได้จนหมดสิ้นแต่เท่าที่รู้กันต่อต่อมานั้นจะพบว่ามีจุดเด่นก็คือทำเป็นกรรมฐานคือเหมาะที่จะบริกรรมจนเป็นสมถกรรมฐานคือบริกรรมจนจิตสงบถึงระดับฌานซึ่งเป็นขั้นสุดยอดที่พระคาถาจะเกิดอานุภาพสูงสุดสำหรับพระคาถามหาอำนาจนั้นบางตำรากล่าวไว้ว่าหากผู้ประพฤติดีมีศีลธรรมใช้เสกน้ำล้างหน้าในยามเช้าอำนาจบารมีจะบังเกิดศัตรูภัยพาลจะพ่ายสิ้นเป็นคาถาของพระครูวิหารกิจจานุการหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ศักดิ์สิทธิ์นักแลท่านเป็นอริยสงฆ์ทรงอภิญญารูปหนึ่งแม้ว่าจะมรณภาพไปนานแล้วก็ตามชื่อเสียงของท่านยังเป็นที่รู้จักกันในบรรดานักสะสมพระเครื่องทั้งหลายและการสร้างพระของท่านก็ไม่เหมือนกับวัดอื่นคือท่านมักจะสร้างเป็นรูปพระพุทธเจ้าอยู่เหนือสัตว์พาหนะอันมีครุฑหนุมานเม่นไก่นกและปลาเป็นต้นเหลือแต่มรดกที่ล้ำค่าเช่นพระเครื่องดินเผาผ้ายันเกราะเพชรผ้ายันชนิดต่างๆและพระคาถาปัจเจกโพธิสัตว์มอบให้แก่ศิษย์สืบไป สำหรับการภาวนาคาถามหาอำนาจให้ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวังราชสีโหมหานาทังสีหนาทะกังสีหนะเม ศีละเตเชนะนามะราชสีโห อิทธิฤทธิ์พระพุทธังรักษาสารพัดศัตรูอปราชยังอิทธิฤทธิ์พระธัมมังรักษาสารพัดศัตรูอปราชยังอิทธิฤทธิ์พระสังฆังรักษาสารพัดศัตรูอปราชยังใช้เสกน้ำล้างหน้าทุกวันตอนเช้าแล้วจะมีอำนาจเป็นที่ยำเกรงของคนทั้งปวงการภาวนาให้เกิดผลเร็วนั้นก็คือการรวมเอาจุดหมายความตั้งใจทั้งหมดมาไว้ที่จุดเดียวจะทำให้เกิดพลังตั้งมั่นการถอนความสนใจจากมนต์อื่นๆและเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงออกไป แล้วหันมาสนใจ อยู่กับบทสั้นๆเพียงบทเดียวทำให้จิตพรากออกจากนิวรณ์ห้าคือกามพยาบาทฟุ้งซ่านลังเลสงสัยหดหู่และขี้เกียจทำให้จิตอยู่ในอารมณ์เดียวหรือเอกคตารมณ์ได้เร็วขึ้นหลวงพ่อท่านเคยเทศนาไว้ว่าการภาวนาคาถาทุกคาถาเป็นเหมือนรหัสคือเนื้อความสั้นๆของพระคาถาเป็นที่รวมความสำคัญมั่นหมายถือว่าเป็นคำเฉพาะที่ตั้งเอาไว้ในการอธิษฐานใช้พลังเปรียบเสมือนรหัสผ่านของเทคโนโลยีในสมัยใหม่ฉะนั้นถ้าเราสวดมนต์เป็นประจำทุกวันสั่งสมไว้แล้วมาตั้งใจอธิษฐานใช้ในคราวเดียวกันก็สามารถจะใช้พระคาถาที่เราตั้งเอาไว้ได้ถ้าเราอาราธนาขอเอาบารมีของครูอาจารย์ผู้มีบุญญาธิการที่เรายึดมั่นก็สามารถใช้พระคาถาสั้นๆประจำได้เช่นกันอีกประการหนึ่งกล่าวไว้ว่าในภพภูมิที่ละเอียดซับซ้อนทางจิตวิญญาณก็มีรหัสบอกให้รู้ถึงเครือข่ายพลังงานเช่นกันเช่นเมื่อตกอยู่ในภาวะคับขันถูกครอบงำที่จะทำให้สูญเสียการควบคุมตัวเองถ้าเราบริกรรมคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ก็จะรู้สึกปลอดโปร่งเป็นอิสระได้เช่นเดียวกัน การภาวนาพระคาถาแบบธรรมเป็นกรรมฐาน การที่ผู้ปฏิบัติบริกรรมภาวนาพระคาถาอันเนื่องด้วยพุทธคุณ ซึ่งทำให้จิตของผู้นั้นเกิดความรำลึกถึงพุทธคุณเป็นอารมณ์ ครูบาอาจารย์ท่านว่าถือเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน สามารถทำให้จิตใจ รวมลงสู่ความสงบร่มเย็นแห่งสมถกรรมฐาน ในทำนองเดียวกัน หากจิตมีความสำคัญมั่นหมาย รำลึกว่าเป็นพระธรรมคุณ เป็นพระสังฆคุณ ก็เป็นธรรมานุสติ สังฆานุสติ ทำให้จิตสงบได้เช่นเดียวกัน หากจิตมีความสำคัญมั่นหมาย รำลึกเป็นอารมณ์อย่างอื่น เช่น เป็นอักขระ เป็นเสียง เป็นรูป เป็นมนต์ หรืออะไรก็แล้วแต่ จิตจะเข้าสู่ความสงบได้หรือไม่ อาจารย์ท่านก็เห็นว่ามีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน จะต่างกันแต่ที่ความสำคัญมั่นหมาย เพราะหากจิตเพ่งอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เพียงอย่างเดียวก็เกิดสมาธิได้ ในสมัยโบราณก่อนพุทธกาลก็มีการเพ่งรำลึกถึงหลายอย่าง เช่น เทวดา กสิณ อักขระ เวทมนต์ยันตรา เมื่อพระพุทธองค์เสด็จอุบัติขึ้นในโลกแล้ว ทรงจำแนกธรรม จึงทรงแสดงกรรมฐาน สี่สิบ อันครอบคลุมจริตของสัตว์ทั้งหลาย มิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับ การบริกรรมภาวนามนต์คาถาส่วนใหญ่ แม้รูปแบบเริ่มต้นจะต่างกันไปบ้าง แต่ในที่สุดก็มักจะรวมลงในการรำลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์อันไม่มีประมาณ ไร้สาระ Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขปราศจากความทุกข์สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ